มาลุ้นกันค่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ ไปค่ะ ทุกคน วันนี้ได้เวลากู้ลอบอีกแล้วนะคะ ดู น้ำแห้งมากเลยเนี่ย เราต้องเข็นเรืออีกแล้ว น้ำจะโตกลางคืนเนาะ แห้งตอนเช้า ลุยเลนตั้งแต่เช้าเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เข็นกันแน่นอนเรา เอาไป เอา หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ เอ้ย ไปจ้ะ พร้อม ลูกแรก กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ยังไม่มีแดดนะคะ น้ำแห้งดีเหลือเกิน ที่ไม่ต้องดำน้ำเนาะ เป็นหวัด เมื่อคืนมาตักปูใบไม้โดนฝน ได้ไปนิดเดียว ยังออกไม่เยอะนะคะทุกคน มาลุ้นกันค่ะ ปั๊บ มีเปล่า หุย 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 อุ้ย ลูกนี้มีแต่ปลาเลยน่ะ ใบหนุนนะ อีโก้อะ ได้แต่ปลาอีโก้นะคะ ลูกแรกของเราเนาะ ปลาอีโก้ไซส์สวยอยู่นะเนี่ย อีโก้กี่ตัว สามสี่ตัว มาจ้ะ มาต่อ ลูกที่สอง น้ำแห้งเหลือเกิน แต่ต้องรีบทำเวลานะคะ เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งน้ำก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ลุ้นลูกนี้กันค่ะทุกคน ขยะเพียบเลยอะ อุ้ย อุ้ย ของเด็ดอีกแล้ว อุ้ยเอ็ง โอ้ย วันนี้ดูท้องซะก่อน โห ได้ทั้งปลาดุก ปลาบู โอ้ ไซส์นี้ ไซส์กิโลอีกแล้วอะ แล้วก็ปูนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ยรอบนี้ได้ปลาดุกปูตัวหนึ่งแล้วก็ปลาบู โอ้ยปลาบูไซส์ใหญ่อีกแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ไซส์นี้นี่ โอ้ชั่งแล้วเนี่ยเราจะเป็นกิโลเนี่ยชั่งด้วยมือนะ <laughs> ดู เตรียมพร้อม ลูกที่3โอ้ยเมื่อกี้เราได้นี่ปลาอีโกอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ปลาบู ตัวใหญ่ๆ ไซส์กิโลปลาดุกได้ตัวเดียว แล้วก็ปูนะคะเดี๋ยวมาลุ้นลูกนี้กันนะคะทุกคน กุ้ง
มีป่ะ
<laughs> ลุ้นค่ะปั๊บปั๊บ เฮ้ยอุ้ยอีกแล้วอ่ะ มีกุ้งป่ะน่ะ ได้ปลาบู ไซส์ ครึ่งกิโล4 ขีดใน2ตัว เนี่ยค่ะ ปูตัวเล็กๆ สองลูกเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะโหยได้ปลาบู นี่จะได้ปลาบู3ตัวแล้ว ตัวใหญ่ตวงไซส์กิโล มาดูลูกนี้กันนะคะ มีอะไรหรือเปล่า ปั๊บ โอ้ ปลาบูอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในคลองนะคะก็จะมีปลาบูเยอะหน่อยนะ มาต่อกันอีกลูกใกล้ๆกันเลยนะคะ ลูกเมื่อกี้ได้ปลาบู2ตัว นี่เลย
ยัง
มีอะไรเปล่า อุ้ย ลูกนี้ได้ปลาดุก ปลาอีโก้แล้วก็ปูปลาอุก มาจ้ะ มาต่อกันเองนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะแป๊บเดียวเพิ่งกู้ลูกได้กู้รอบได้3 4 4ลูก5ลูก น้ำขึ้นหาย มีอะไรบ้างหรือเปล่า ปั๊บ หุยเอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ย เราหมานอีกแล้วนี่เราอยู่ในคลองนี่เลยได้ปลาบู สามสองตัวนี้ตัวนี้ก็ใหญ่นะคะทุกคน โอ้ยดู ความใหญ่เป็นกิโลเลยไซส์กิโลแน่นอน <laughs> ออกไม่รอดอะ มาต่ออีกหนึ่งลูกจ้า กุ้งกระโดดออก เฮ้ยมีงูด้วยนั่นน่ะเฮ้ย <laughs> มีงูด้วย ยังไม่ออกก็ยาวยืดอะ ตายหรือเป็น เป็นนะ โอ้ โอ้ยรอบนี้เราได้ปลาดุกแล้วค่ะทุกคน ปลาดุกตัวที่ หนึ่งตรงนี้ได้สองตัวปลาอีโก้ ปลาดุกไซส์สวยด้วย นี่ค่ะ ไซส์สวยด้วยนะ ลุงกี้สองตัวน่ะ เมื่อกี้เราได้ปูมาตวง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะแน่นหรือเปล่า แน่นนะคะ แต่ยังแน่นไม่มากเนาะ นี่ ตอนนั้นท่าทางจะแน่นฮะ ตัวเมียไข่อะ <laughs> ไข่ ไข่ ไข่อีกแล้ว ไข่จริง โห มีป่ะไหนดูไว้ไข่ไหม มาต่ออีกลูกหนึ่ง เมื่อเช้าเหมือนฝนจะตก แต่ตอนนี้แดดแดงอีกแล้วค่ะ น้ำเริ่มขึ้นละ มีอะไรหรือเปล่าเนาะลูกนี้ โอ้ย โอ้ย หนักเอือ <laughs> มาลุ้นกันค่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ย ทุกคน ลูกนี้เราฟุกมากเนี่ย โอ้ยปลาดุกไซส์ทุกตัว เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4 5โหย5ตัวตัวใหญ่ๆ บิ๊ก ไซส์กิโลขึ้นเนี่ยโห บอกไปใครบางคนเขาก็จะไม่เชื่อเนาะหาว่าเราจับใส่เนาะนี่ได้ปลาบูทรายด้วย โหย เราตัดเงี้ยงก่อนนะคะตอนนี้ปลากดหมูอะ เรียกปลากดหมูนะคะ โอ้ย โคตรฟุกอะดูดิ กี่ตัวเป็นอะ5ตัว4ตัว5ตัวโอ้ แล้วไซส์สวยทุกตัวด้วยนะไซส์กิโลอะ มาจ้า เรามาสรุปกันก่อนนะคะ นี่ชุดแรกของเรานะคะ นี่ชุดแรก เมื่อกี้นี่ได้ปลาดุก โอ้โหไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะเนี่ยปลาดุก 1 2 3 4 5 6 7ปลาดุก7ตัวนะคะ แล้วก็ปลาบูทราย ปลากดหมู2ตัว แล้วก็ปลาอีโก้นะคะปลาอีโก้อยู่ในกระชังนี่เนาะ แต่ปลาโก้ประมาณ10กว่าตัวได้ นี่ค่ะ แล้วก็ปลาบู อุ้ย ไซส์ใหญ่ๆนี่ค่ะ ไซส์ใหญ่ๆ2ตัวไซส์กิโลกว่านะคะ ยอดหมานค่ะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่โอ้ บิ๊กจัมโบ้ ไปแล้วก็มีปูอยู่2ตัวนะคะนี่